สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องคัมภีร์วิถีเซียนนะคะ เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าแฟนตาซีจำนวน 34 ตอน ดัดแปลงมาจากนิยายจีนเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนของผู้แต่งว่างอุ๋ยกำกับโดยหยางหยางผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องเสียงกระซิบบอกว่ารัก นักแสดงนำได้หยางหยางมารับบทหานลี่ ประกบคู่กับจินเฉินรับบทหนานกงว่าน พร้อมทัพนักแสดงอีกคับคั่งอาทิว่างตัวรับบทหวังฉาน เจ้าเสี่ยวถังรับบทเฉินเฉียวเฉียน เจ้าฉิงรับบทม่อไฉหวน จินเจียเย่รับบทตงเซียนเอ๋อ บอกเล่าเรื่องราวของหานลี่ เด็กหนุ่มยากจนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนเขา ต่อมาด้วยความบังเอิญเขาได้เข้าร่วมสังกัดสำนักเล็กๆในยุทธภพ จากเด็กหนุ่มธรรมดาที่มีความสามารถติดตัวระดับพื้นฐาน ไม่มีพรสวรรค์โดดเด่น แต่ด้วยความมานะพยายาม เขาเริ่มฝึกฝนตนเอง เพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นทางการเป็นเซียน หานลี่ต้องฝึกฝนตนเองอย่างหนัก พบเจอกับความลำบากอันตรายรอบด้าน รวมไปถึงบททดสอบที่เข้ามาท้าทายความสามารถของเขา ความมุ่งมั่นเอาชนะอย่างมั่นคง วางแผนก่อนลงมือเท่านั้น จึงจะสามารถฝืนลิขิตชะตาฟ้าได้ โดยซีรีส์เรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ได้นักแสดงนำพระเอกหนุ่มมากความสามารถหยางหยาง ซึ่งเขาก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย เทียบท้าปัตตภีประกบคู่กับนางเอกสาวมากฝีมือจินเฉิน เธอก็มีซีรีส์สุดฮิตอย่างก้าวนี้เพื่อเธอ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันมาแล้วในเรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศ โดยจินเฉินรับบทเป็นเซี่ยฉิงเพื่อนสมัยมัธยมของคู่พระนางนั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ CG ภาพสวยงามมาก มีความละมุนเป็นธรรมชาติ มีความภูเขาแม่น้ำลำธาร พระนางสวยหล่อฝีมือไม่ธรรมดา เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มชนบทที่อาศัยความมุมานะของตัวเองจนได้กลายเป็นเซียน เส้นทางการเป็นเซียนมันมีอันตรายรอบด้าน รวมไปถึงมีบททดสอบมากมาย เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนไปติดตามกันได้ในคัมภีร์วิถีเซียนค่ะสำหรับวันนี้แอดหมูไปแล้ว สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า